สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆทยอยลงให้ไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาชมมาเอาไปเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแอดใบส้มใบนี้ เพิ่นบอกว่าอันนี้เป็นของแท้ค่ะอันที่ลงลงก่อนหน้านั้น กับอาจสิมีคนทำลอกเลียนแบบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เพิ่นให้วิ่งแปดบนบนล่างผู้ใดชอบก็จัดค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์แปด หนึ่งแปด หกแปด เจ็ดแปด ไปชนกับเลขผู้ใหญ่ใจดีนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชนกับเลขผู้ใหญ่ใจดีให้มา เน้นหนึ่งแปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจดีก็มีหนึ่งแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อสามตัวเพิ่นให้เก้าหนึ่งแปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หรือสิกลับหัวเป็นหกหนึ่งแปดก็ได้เด้อจ้า เอาไปพิจารณาซอยกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเน้นเน้น ไปจัด ไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะก่อนมันสิอันเข้าไปในไมโครเวฟค่ะพี่น้องค่ะ อาจสิได้ อ่ายอดเต็มเพราะว่ามันเพิ่นเว็บเขาเปิดวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลุยเลยจ้ะพี่น้องลุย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  ต่อไปเป็นของแอด ผีน้อยให้โชคเด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่สามสิบเดือนสิบสองปีหกหก อันนี้ก็มีชนหนึ่งแปด ศูนย์แปด หกแปดชนกันกับแอดใบส้มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พิจารณาเด้อค่ะพิจารณาซอยกัน ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่าแล้วค่ะ มันเป็นเพียงแนวทาง ที่ไปหยิบไปจับไปอขออนุญาต แอดมินทุกๆท่านขออนุญาตเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านขอเอามาแบ่งปันใน ช่องยายวันพาส่องเลขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขคำนวณเจ้าของก็ลงให้ เลขของท่านอื่นๆก็เอามาลงให้แบ่งปันกันไปค่ะพี่น้องค่ะ เก้าหนึ่งแปดนี่ก็ชนนะคะพี่น้องค่ะเก้าหนึ่งแปด แปดอ่าเก้าแปดหนึ่งชนกันกับแอดใบส้มมองหึงหันค่ะพี่น้อง หรือสิเบิร์นแปดแปดบ่ค่ะ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดหกแล้วก็เน้นแปดเจ็ดเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นบ่ได้เน้นเนาะค่ะ ลงปากว่าเน้นอาซิมาแปดเจ็ดก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นของอา อาจารย์ท่านนี้อาจารย์แซมเกาะแก้วนี่ดังใน TikTok ค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วก็เข้าทั้งล่างทั้งบน งวดนี้สิเข้าอีกบ่ อาจารย์แซมเกาะแก้วนี่ขอบคุณเจ้าของข้อมูลขออนุญาตนำมาแบ่งปันเด้อค่ะเด้อ สามใบที่ให้มาในชนกันเลยนะคะพี่น้องค่ะแปดหนึ่งกับแปดศูนย์นี่ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะร่ำรวยทุกๆคนค่ะรางวัลที่หนึ่งจงเป็นของ เอฟ ซี ยายวันทุกๆท่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะรางวัลที่หนึ่งนั้นถึงสิมีรางวัลเดียวแต่ว่ามีหลายใบเด้อค่ะพี่น้องค่ะแบ่งกันค่ะแบ่งขนองค่ะแบ่งกัน รวยๆจ้า